สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มาแล้วครับตารางคิวงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรไปดูกันเลยครับว่ามีที่ไหนและงานอะไรบ้างคิวงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของน้องกีตาร์มีดังนี้วันที่สามงานวัดเกาะตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดใส่เสียงที่ห้องอัดสบายใจกรุงเทพวันที่เก้างานศาลเจ้าพ่อกวนอูโพธารามจังหวัดราชบุรีวันที่สิบแปดงานกาชาดอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นวันที่ยี่สิบงานขึ้นบ้านใหม่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษวันที่ยี่สิบสามงานขึ้นบ้านใหม่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมวันที่ยี่สิบสี่มีสองงานงานแรกงานแต่งงานที่จังหวัดสมุทรสาครงานที่สองงานวัดหนองไก่ที่จังหวัดสมุทรสาครวันที่ยี่สิบห้างานวัดศรีสุทธารามอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์และวันที่ยี่สิบเก้ารายการดวลเพลงชิงทุนที่กรุงเทพและนี่ก็คือตารางคิวงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของน้องกีตาร์นิภาพร เอฟ ซี แฟนคลับสะดวกไปส่งกำลังใจที่ไหนได้เชิญไปได้เลยนะครับและถ้าหากมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจะนำมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านได้รับทราบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ